สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเกมอีกแล้วนะคะ ในช่องทานัชชา in America ก็วันนี้นะคะเกมจะมาทำคลิปนี้ขึ้นมาอีกครั้งนะคะ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆของเกมเนี่ยหลายคนเลยทักมาถามเกมแบบเยอะมากๆว่าเฮ้ยเกมมาอเมริกายังไงอะมาทำอะไร ค่าใช้จ่ายแพงไหมอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เกมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆ แล้วก็จะมาเหมือนแบบทำคลิปนี้ขึ้นมาขึ้นมาเพื่อที่จะแนะนำแนวทาง ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ยังมีความสนใจ ในการที่จะมาต่างประเทศเหมือนเกมนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ ก็เกมนะคะที่เข้ามาในอเมริกาเนี่ยประมาณปีนี้ปีที่สามละ เริ่มต้นเนี่ยคือมาเป็น ออแพร์นะคะ ก็จะมีคำถามเรื่อยๆเลยว่า ออแพร์คืออะไร ออแพร์คืออะไร วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆ แต่เราอาจจะแบบขออนุญาตก้มอ่านเล็กๆน้อยๆ เพราะมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วอะเราอาจจะแบบมีมีแบบลืมๆไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย คือเกมอะมาเป็น ออแพร์เว้ย ออแพร์อะคือมันก็เหมือนกับแบบเป็นการแบบเป็นพี่เลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยที่มีอายุระหว่าง สิบแปด ถึง ยี่สิบหก ปี ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงก็ได้ หรือว่าเป็นเพศอะไรก็ได้ก็คือสามารถมาได้นะคะ อ่ะต้องบอกก่อนว่าคือเกมอะมากับ Agency Cultural Care Au Pair Au Pair <laughs> คือมันมีเอเจนซี่เยอะมากเลยนะทุกคน แต่บางเอเจนซี่อ่ะเขาจะรับเฉพาะผู้หญิง แต่เอเจนซี่ของเกมเนี่ยคือเขารับผู้ชายด้วย อ่า อันนี้ก็เป็นเป็นแบบการเปิดโอกาสที่ดีให้กับเพศชายด้วยนะคะ ไม่ไม่ไม่ต้องมากำหนดเพศว่าแบบเฮ้ยมาได้แค่ผู้หญิงเท่านั้นอะอะไรแบบนี้ ส่วนวุฒิการศึกษาที่เราควรจะมีนะคะ ก็คือวุฒิม หก ขึ้นไป อือฮึแล้วก็อ่าเราอะก็จะต้องมีประสบการณ์ในการเลี้ยงเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงน้องเลี้ยงหลานอะไรก็ได้ ขอแค่มีประสบการณ์ อันเนี้ยคือมันจะต้องมีสองสอง reference ก็คือหนึ่งเราจะต้องมีประสบการณ์การเลี้ยงเด็กก็คือที่บอกไปน้องหลานหรืออะไรก็ได้ แล้วก็อันที่สองอะก็คือเราจะต้องไปเก็บชั่วโมงเลี้ยงเด็กแบบค่อนข้าง serious นิดนึงนะ ไม่ว่าจะเป็นเก็บกับโรงเรียนหรือว่า nursery ก็ได้ ก็คือตอนที่เกมมาเนี่ย เราจะต้องเก็บชั่วโมงประมาณ สองร้อย ชั่วโมงถึง สามร้อย ชั่วโมง แต่ตอนนี้เกมรู้สึกว่าเอเจนซี่เขาน่าจะเปลี่ยนกฎให้ทุกคนอะที่จะมาเป็นออแพร์เก็บชั่วโมงเลี้ยงเด็กอย่างขั้นต่ำประมาณ ห้าร้อย ชั่วโมง แต่หากใครอะเป็นคุณครูอาจารย์หรือว่าเป็นพยาบาลเนี่ยเขาก็น่าจะมีข้อยกเว้นในกฎตรงนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนอาจจะต้องว่ายน้ำได้ ถ้าว่ายน้ำได้นี่ก็จะดีมาก แต่เกมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนหรือยัง แต่ตอนที่เกมมาคือเราต้องว่ายน้ำได้ แล้วก็ first aid พวกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบเออ first aid อะใช่ เราต้องทำ first aid ได้นะคะ แล้วก็ขับรถยนต์ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างจะสำคัญกับกับงานตรงนี้ที่เป็น ออแพร์ ใช่ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่าอ่าเป็นออแพร์นี้คือต้องทำอะไรบ้าง ออแพร์ก็คือเป็นพี่เลี้ยงเด็กใช่ไหม ต้องอยู่กับ host family คืออยู่บ้านหลังเดียวกันเลย แต่เขาอาจจะมีห้องนอนส่วนตัวให้เรา แล้วเหมือนเราก็แค่ไปไปเป็นพี่เลี้ยงเลี้ยงลูกให้เขา แล้วก็เราอ่ะจะทำงานทั้งหมดนะคะ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ชั่วโมงต่ออาทิตย์ แล้วก็มีวันหยุด หนึ่งถึงสอง หนึ่งถึงสอง วันต่ออาทิตย์ ใช่ แล้วค่าจ้างที่เราจะได้ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า สหรัฐ หรือ สองร้อย ดอลลาร์ ก็คือต่อ week นะ ก็คือถ้าตีเป็นเงินไทยมันอาจจะเยอะประมาณ หกพัน อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วถ้าเราอยู่ที่เนี้ยมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ก็คือทุกคนก็ต้องแบบใช้วิจารวิจารณญาณนะตรงนี้ด้วย แต่ว่า host อ่ะเขาจะต้องเป็นคนออกค่าค่ากินให้เรานะ หมายถึงเราหมายถึงว่าเวลาเขาจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรแบบนี้เราสามารถบอกเขาได้ว่าอ่าเราอยากได้อะไรอะไรอะไร แต่ว่าเขาก็จะซื้อจากข้างนอกเข้ามาให้เรา แต่บางบ้านก็จะเป็น host เขาจะให้เงินมาเป็นรายอาทิตย์แบบโอเค week นี้เราให้ you เพิ่มนะหนึ่งร้อยห้าสิบหรือห้าสิบหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็คือให้เราไปซื้อของที่เราต้องการเอง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะออกไปกินข้าวกับเพื่อนข้างนอกบ้านหรือว่าอะไรแบบนี้เพื่อนๆก็ต้องจ่ายเงินตรงนั้นเองนะคะ ส่วนขั้นตอนในการสมัครนะคะที่จะเข้าร่วมของ Cultural Care Au Pair เนี่ย หลังจากที่เราแบบสนใจแล้วใช่ปะเราก็จะต้องทำโปรไฟล์ออนไลน์ ใช่ แบบมันก็จะเป็นหัวข้อย่อยนิดนึง ย่อยๆๆๆๆแบบว่าชอบทำอะไรทำอะไร มีนิสัยยังไงอะไรยังไง คือกรอกข้อมูลแบบเยอะมาก เยอะมาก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 เราอาจจะต้องทำโปรไฟล์ให้ถึงแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นอะถ้าครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะเราถึงจะไป step ต่อไปก็คือการออนไลน์หา host family ใช่ ก็จะมีแบบ คือมันไม่ได้มีแค่ host American เท่านั้นนะ ทุกคนมันมีแบบหลายประเทศมาก อืม เราก็ต้องเลือกที่เราชอบที่สุด อ่าคือ host ก็จะมาดูโปรไฟล์เราใช่ไหมว่าอุ้ยคนนี้เป็นคนยังไง มีลักษณะนิสัยยังไง ในโปรไฟล์เราเขียนไว้ว่ายังไงอะไรอย่างนี้ อ่าตัดภาพมาที่แบบถ้ามี host เข้ามาดู แล้วเราแบบชอบใช่ไหม เราก็จะต้องสัมภาษณ์กับเขา ก็คือแบบผ่านทาง Skype หรือว่าแบบ FaceTime อะไรแบบเนี้ย ก็คุยกันแบบเอ้ยเด็กมีกี่คน ตารางงานเป็นยังไง เราต้องทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเราชอบอ่ะ เราก็สามารถ match กับเขาได้เลย แต่ถ้าเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยณตรงนี้มันยังไม่โอเคอะไรเงี้ย เราก็ยังไปหาบ้านใหม่ได้ อย่างเช่นแบบถ้าเพื่อนๆแบบอยากเลี้ยงเด็กแค่สองคน หรืออยากเลี้ยงเด็กแค่หนึ่งคน แล้วอยากเลี้ยงแบบสองขวบสามขวบ หรืออยากเลี้ยง baby อย่างเงี้ย คือเราก็ต้องหาบ้านที่ใช่ที่สุด คือไม่ต้องใจร้อนนะทุกคน ค่อยๆหาไป แล้วก็สัมภาษณ์ แล้วเวลาคุยกับ host เนี่ย มีอะไรก็คือถามนะคะ ถ้าเราข้องใจอะไรเราก็ถาม เขาก็จะตอบมา คือฝรั่งอ่ะ คือมันต้องคุยแบบตรงๆ ใช่ ก็ถ้าเรา match หลังจากนั้นอ่ะ เขาก็จะพาเราไปทำขั้นตอนต่อไปก็คือสัมภาษณ์วีซ่าอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเกมว่าสัมภาษณ์วีซ่าว่ายังไงทำไมถึงผ่านก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก็จะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเกมจะแปะอ่าคลิปทางนี้หรือทางนี้ดีไม่รู้สักทางให้นะคะ เป็นคลิปแรกที่เกมทำเกี่ยวกับการมาเป็นออแพร์ก็เพื่อนๆสามารถกลับย้อนกลับไปดูได้ เพราะเกมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้เกมจะให้ข้อมูลครบหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอ่ะมีคำถามหรือว่ายังไงอ่ะสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ เกมก็จะมาตอบเพื่อนๆให้ได้มากที่สุดค่ะอ่าส่วนระยะเวลาในการที่จะมาเป็นออแพร์นะคะ ก็มี หนึ่ง ปีถึง สอง ปีค่ะ ก็คือเพื่อนๆสามารถอยู่แบบได้เต็มที่คือ สอง ปี หลังจากนั้นก็คือเราก็จะหมดสัญญานะคะ เพราะว่าสัญญามันได้แค่ หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้น แต่ถ้าใครที่ต้องการที่จะเปลี่ยนวีซ่าหลังจากนั้นก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ อันนี้คือข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการมาเป็นออแพร์นะคะทุกคน รวมๆแล้วก็คือไม่ถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ ใช่แล้วเพื่อนๆฟังไม่ผิดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ก็อย่างของเกมนะคะ มากับโครงการ Cultural Care Au Pair ใช่ไหม เราอะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ คือเราค่อยมาเสียรอบเดียวตอนที่เรา match กับ host family อ่า ราคา ห้าหมื่นสี่พันหกร้อย หรือ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย อะไรสักอย่างเกมจำไม่ได้แล้ว ก็คือจ่ายรอบเดียวในวันที่เรา match นะคะ แล้วเราก็จะมีค่าวีซ่าประมาณ มันน่าจะแล้วแต่ค่าเงินว่าณตอนนั้นค่าเงินเป็นเท่าไหร่ แต่ของเกมน่าจะเสียไปประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ใช่ แล้วก็เพื่อนๆต้องมีใบขับขี่ด้วย ก็คือถ้ามีใบขับขี่ทางใบขับขี่ไทยแล้วก็สากล แต่ของเกมเนี่ยไปเรียนขับรถ เพราะว่าขับรถยนต์ไม่เป็นนะคะ ก็เสียค่าเรียนขับรถไปประมาณ หกพัน แล้วก็ไปยื่นขอใบขับขี่สากล คือใบขับขี่สากลอ่ะ จริงๆเพื่อนๆสามารถไปขอที่กรมกรมขนส่งได้ที่กรุงเทพนะ มันจะเป็นใบแบบ มันไม่เชิงเป็นใบขับขี่สากลอะแต่แบบเราสามารถมายื่นต่อที่นี่ได้อะไรเงี้ย ก็เสียไปประมาณ ยี่สิบห้า บาท แต่สำหรับบางคนที่อยากได้เป็นใบขับขี่สากลจริง ๆ เลยอะก็จะต้องเสียประมาณ ห้าพัน มั้ง คือเหมือน ห้าพัน ห้าพัน ที่เราจะต้องจ่ายนี้คือแบบเหมือนเราไม่ได้ขับรถอยู่ในไทยมาเป็นหลายปีอะแต่ถ้าเราแบบขับรถยนต์เป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เราก็เสียแค่ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจ ต้องขออภัยตรงข้อมูลนะตรงนี้ด้วยนะทุกคนเพราะเราจำไม่ค่อยได้จริงๆ ใช่ แล้วก็จะมีแบบค่าตรวจสุขภาพ ก็แล้วแต่โรงพยาบาลที่ทุกคนจะเลือกอืมอะไรประมาณนี้คือรวมๆแล้วคือมันไม่ไม่ถึงหนึ่งแสนอือหือถือว่าเป็นโครงการที่แบบคุ้มมากเลยนะ ถ้าที่จะมาหาประสบการณ์อะอือหือก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลาย ๆ คนที่กำลังจะมาเป็นออแพร์นะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ แล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองให้สำเร็จ ส่วนถ้ามีคำถามอะไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างได้เลย หรือว่าอยากให้เกมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเกมจะมาทำคลิปหน้าใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ have a good day นะ บ๊ายบาย.